แม่ขา พ่อออกไปกับลุงบุญเหรอคะ หญิงสาวถามมารดา พลางตักไข่เจียวเข้าปาก วันนี้แม่ทำผัดพริกแกง ถั่วฝักยาวใส่หมูสามชั้น ไข่เจียวกรอบๆ มัสมั่น แกงจืดผักรวม บัวว่าภายในหนึ่งเดือน น้ำหนักบัวขึ้นพรวดพรวดแน่เลยค่ะแม่ อาหารการกินอุดมสมบูรณ์แบบนี้ทุกมื้อ ใช่ลูก กินข้าวเช้าเสร็จก็ออกไปเลย เห็นว่าจะแวะไปหาอาชาติ คุยงานของเมื่อวานต่อจ้ะ แต่ว่าวันนี้บัวมีโปรแกรมจะไปที่ไหนบ้างอะลูก บัวว่าจะไปที่ร้านกาแฟสักหน่อยค่ะแม่ จะเข้าไปดูแบบแป๊บหนึ่ง แม่ไปด้วยกันไหมคะ ถ้าแม่ไปบัวจะเอารถเก๋งออก แต่ถ้าแม่ไม่ไป บัวจะใช้มอเตอร์ไซค์ค่ะ ไม่ละลูก แม่อยู่บ้านดีกว่า เย็บผ้ายังไม่เสร็จเลย แม่จะทำต่อสักหน่อย ลมหนาวมาแล้ว เผื่อได้ใช้ทัน นางจันทราไม่ใคร่ชอบออกข้างนอกบ้านนัก ถ้าไม่มีงานที่จำเป็นจริงๆ ตั้งแต่ออกจากงานประจำมา นางก็รู้สึกเบื่อ ไม่อยากเจอใครเลย นางชอบอยู่บ้าน ชอบทำงานบ้าน อ่านหนังสือ ดูทีวี อยู่เงียบๆแบบนี้ คอยดูแลสามี ดูแลบ้าน งานใหม่ของนางช่วงนี้ก็คือการเย็บผ้าต่อ ซื้อผ้าลายสวยๆมาตัดเป็นแบบต่างๆ แล้วก็เย็บให้เป็นลวดลาย เย็บปลอกหมอนบ้าง กระเป๋าบ้าง หรือไม่ก็กระเป๋าสตางค์เล็กๆ ผ้าม่าน ผ้าคลุมเตียง เย็บมือบ้าง ใช้จักรบ้าง แล้วแต่ความขยันในแต่ละวัน บัวชอบงานของแม่มาก สมัยก่อนแม่ถักโครเชต์ กระโปรงบ้าง เสื้อบ้าง ให้บัวกับน้องได้ใส่เล่น ผ้าปูที่นอน ปลอกหมอนแม่ก็ทำได้ แต่หลังๆมาอายุมากขึ้น สายตาเริ่มไม่ดีแล้ว หยุดไปนานเหมือนกัน แม่เพิ่งมาเริ่มเย็บผ้าต่อ พอมีอินเทอร์เน็ต แม่ก็เข้ากลุ่มต่างๆ งานฝีมือ ทำไป แม่ไม่เคยปล่อยเวลาให้ว่างเลย เพราะว่าพ่อก็ไม่ยอมให้แม่ไปช่วยงานในไร่ด้วย หญิงสาวหยิบหมวกกันน็อก แทนหมวกแก๊ปที่ชอบใส่ประจำ สมัยก่อนที่เป็นเด็ก นอกจากจะชอบพาสีนินเที่ยวแล้ว สองพี่น้องยังชอบรถมอเตอร์ไซค์วิบาก มีกันคนละคัน จริงๆแล้วมันเป็นของพ่อกับแม่ ใช้สมัยที่บุกเบิกไร่ใหม่ๆ แต่ที่เธอเลือกใช้เพราะว่ามันสะดวก ประหยัดน้ำมันดี คล่องตัวด้วย บัวกับน้องไม่ค่อยชอบใส่หมวกกันน็อก เพราะว่า รำคาญ หนักหัวด้วย จะใส่แต่หมวกแก๊ป แต่พอมีกฎหมายออกมาเข้มงวดก็ต้องปรับใช้เพื่อความปลอดภัยของตัวเอง บัวไปก่อนนะคะแม่ ไม่ต้องรอกินข้าวกลางวันนะคะ บัวน่าจะกลับไม่ทัน อาจหาข้าวกินที่ในเมืองเลย หญิงสาวร้องบอกมารดาและวิ่งลงบันไดไปด้านล่าง มอเตอร์ไซค์ยังใช้งานได้ดีทุกอย่าง เหมือนสมัยที่บัวอยู่บ้าน ลุงบุญอีกนั่นแหละ ที่คอยดูแลทุกอย่างให้อยู่เหมือนเดิม เช็คซ่อมโน่นนี่นั่น ช่วยพ่อกับแม่ได้มากจริงๆ ดีนะ ที่เธอสูงและขายาว ทำให้แม่ลำบากในการขี่รถคันนี้ นึกถึงสมัยประมาณประถมหก แขนขายังสั้น เวลาจะขี่คันนี้ บัวต้องเข็นรถไปที่ตอมะพร้าวก่อน แล้วค่อยเหยียบตอขึ้นรถอีกที ช่วงหน้าฝน เธอแอบเอารถพ่อไปขับ เข้าไปในไร่ ข้ามสะพานไม้ ด้วยว่ารถมันใหญ่กว่าตัว ทำให้ลื่นล้มบนสะพานไม้ เข่ากระแทกกับน็อตที่เจาะติดกับไม้ หัวเข่าถลอก หนังขาดเป็นแผลลึก ยกรถก็ไม่ไหว จนมีชาวบ้านที่หาของป่าแถวนั้นมาช่วยยกรถขึ้น เธอก็ขี่รถกลับบ้าน ทั้งที่เลือดไหลเต็มขาแบบนั้น แต่ก็ไม่ร้องสักแอะ รู้ว่าผิดที่แอบเอารถออกมาขับเล่น พ่อกับแม่ตกใจกันใหญ่ แต่ก็ไม่เคยห้าม เตือนแค่ว่าทีหลังให้ระวังให้ดี นอกจากขี่ม้าแล้ว เธอก็ชอบขี่มอเตอร์ไซค์นี่แหละ สะดวก รถไม่ติด สมัยอยู่ที่กรุงเทพ เธอก็มีคนละคันกับน้องชาย ขับไปเรียน ไปทำงาน รถรุ่นนี้จะยกสูง น้ำท่วมก็ไม่มีปัญหา แถมเวลารถติดก็ลัดเลาะไปได้ตลอดเวลา วันนี้ที่ต้นยางใหญ่ริมทางก็ยังคงมีนักท่องเที่ยว แวะถ่ายรูปกันประปราย อากาศดีมาก กำลังเย็นสบาย ลมแรงนิดหน่อย แต่เป็นลมเย็นก็โอเคแหละ จริงๆเธออยากถอดหมวกกันน็อกเพื่อรับอากาศบริสุทธิ์ แต่ก็นั่นแหละไม่ถอดดีกว่า เมื่อวานสระผมตั้งสองครั้ง ขี้เกียจสระอีก ผมเธอยิ่งเยอะ ถ้าปล่อยแล้วลมพัดยุ่งพันกันไปหมด วันนี้ลูกค้าที่ร้านกาแฟน่าจะเยอะ ดูจากรถที่จอด ดีที่เธอเอามอเตอร์ไซค์มา ไม่งั้นไม่มีที่จอดแน่ๆเลย หญิงสาวได้ที่จอดรถใกล้หน้าต่างพอดี ถอดหมวกกันน็อกแขวนไว้ที่แฮนด์รถ พร้อมเสื้อคลุมตัวใหญ่ หวังว่าฝนจะไม่ตกนะ ปลายฝนต้นหนาวแบบนี้ บางทีฝนก็ลงมาแบบไม่ทันได้ตั้งตัว แค่ดูแบบแป๊บเดียวเองไม่น่าใช้เวลานานหรอก น้องบัวน้องบัว น้องบัวใช่ไหมคะ พี่พัดเองค่ะ จำได้ไหม เราเจอกันเมื่อวานทางเข้ารีสอร์ทไงคะ เธอว่าแล้วทำไมลูกค้าร้านกาแฟคนนี้คุ้นจัง ขี่มอเตอร์ไซค์คันสูงและมีคันเดียว มีคันเดียวด้วยที่แวะร้านกาแฟแห่งนี้ เธอนั่งหันหน้าออกหน้าต่างพอดี เลยเห็นตั้งแต่รถวิ่งเข้ามา ตอนยังไม่ถอดเสื้อถอดหมวกก็นึกว่าผู้ชาย แต่พอถอดเสื้อถอดหมวกเท่านั้น อ้าว ผู้หญิงนี่นา สวัสดีค่ะพี่พัฒน์ พบกันอีกแล้ว มานานหรือยังคะ สโรชายกมือไหว้ภัสรา เพิ่งมาก่อนหน้าน้องบัวแป๊บเดียวค่ะ ดื่มกาแฟยังไม่หมดแก้วเลย พี่นั่งมองตั้งแต่ขับรถเข้ามาแล้วค่ะ ว่าแล้วท่าทางคุ้นๆ พอถอดหมวกก็จำได้เลย มามาค่ะ มานั่งด้วยกัน พี่มาคนเดียว เมื่อวานว่าจะขอเบอร์โทรไว้แล้ว อยากจะเลี้ยงขอบคุณที่ช่วยเหลือกัน คุยเพลินลืมไปเลยค่ะ น้องบัวห้ามปฏิเสธนะคะ มื้อนี้พี่เลี้ยงเอง มาค่ะ มานั่งนี่ ภัสราเข้ามาจับแขนสโรชา พาไปนั่งที่โต๊ะ โอ้ยไม่เป็นไรหรอกค่ะ บัวเต็มใจช่วย ทางผ่านบ้านบัวพอดี ไม่มีปัญหา ไม่เป็นการรบกวนเลยค่ะ หญิงสาวพูด พร้อมยิ้มหวานให้กับภัสรา วันนี้พี่พอดีมีธุระในเมืองค่ะ ก็เลยมาคนเดียว ปล่อยให้สาวๆเขาไปเที่ยวกับทัวร์กัน ภัสราบอกกับสโรชา พลางโบกมือเรียกพนักงานมารับออเดอร์ สวัสดีครับคุณบัว สบายดีนะครับ ก้องเกียรติ ผู้จัดการร้านกาแฟ มารับออเดอร์แทนพนักงาน กลับมาหลายวันแล้วเหรอครับ พร้อมยกมือไหว้หญิงสาว มาได้เกือบอาทิตย์แล้วค่ะคุณก้อง สบายดีนะคะ แต่ไม่ได้แวะมาที่นี่ บัวขอเอสเปรสโซ่เย็นนะคะ ครัวซองอร่อยๆด้วย รับแค่นี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวบัวดูอีกที เออ คุณก้องคะ บัวจะขอแบบอาคารทั้งหมดค่ะ ยกเว้นของร้านกาแฟ รบกวนช่วยหยิบให้บัวทีนะคะ ขอพลาสติกห่อด้วย บัวไม่แน่ใจกว่าจะถึงบ้านฝนจะตกไหม ได้ครับคุณบัว เดี๋ยวผมเตรียมไว้ให้ ผมเก็บไว้อย่างดีเลย รอสักครู่นะครับ ขอบคุณมากค่ะคุณก้อง ก้อยกับเด็กๆสบายดีนะคะ ฝากความคิดถึงทุกคนด้วยค่ะ สบายดีครับคุณบัว ขอบคุณมากนะครับผม เมื่อเช้าคุณอาทิตย์กับลุงบุญก็เข้ามาครับ อ้าวเหรอคะ พ่อออกมาบัวยังไม่ตื่นเลยค่ะ หญิงสาวพูดพร้อมหัวเราะเบาๆ โอเคค่ะคุณก้อง สบายๆค่ะ พี่พัดรับอะไรเพิ่มไหมคะ ที่นี่ขนมอร่อยหลายอย่างเลยนะคะ ลองครัวซองก่อนก็ได้ค่ะ น่าจะได้ทานหลายอย่างแน่ๆเลยค่ะน้องบัว เพราะพี่ยังไม่ได้ทานข้าวเช้าเลย เมื่อเช้าออกมาแต่เช้า ได้แค่น้ำเปล่าขวดเดียวค่ะ พอดีขับผ่านร้านกาแฟร้านนี้เลยแวะ เข้ามาก็ไม่ผิดหวังเลย ต้องชมคนออกแบบ ทำออกมาได้ดีมากๆ ทุกอย่างเลยค่ะ ทีแรกพี่ว่าจะเข้ามาแค่ซื้อกาแฟนะคะ แต่พอได้เข้ามานั่งแล้วประทับใจ นั่งยาวเลยค่ะ ดีนะคะที่พี่ยังไม่ออกไป ทันที่น้องบัวเข้ามาพอดี น้องบัวมาธุระเหรอคะ จะไปที่ไหนต่อไหม ถ้าว่างพี่อยากเลี้ยงข้าวสักมื้อค่ะ ลองหาร้านในเมืองดู นี่ก็ใกล้เที่ยงแล้ว เสียดายที่ร้านนี้เขาไม่มีอาหารขาย ไม่งั้นเราไม่ต้องออกไปหาร้านที่ไหนเลย น้องบัวมีแนะนำไหมคะ ได้เลยค่ะพี่พัด บัวยังไม่มีแพลนไปที่ไหนค่ะ กะว่ามาธุระเสร็จแล้วก็จะหาข้าวกลางวันกิน แล้วก็กลับบ้านเลย สักพักไปกันเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวบัวพาไปค่ะ โอเคค่ะ งั้นน้องบัวฝากรถไว้ที่นี่ดีไหม แล้วไปรถคันเดียวกับพี่ แต่ว่าตอนนี้ขอเซลฟี่หน่อยนะคะ บรรยากาศร้านมันได้ พี่สายกาแฟสายคาเฟ่ค่ะ ภัสราก็เป็นแบบนี้ ถ้าถูกใจใครก็เปิดเผยไม่มีกั๊ก ชอบก็ชอบ ไม่ชอบก็ไม่ยุ่งเลย มาค่ะ น้องบัว มาถ่ายรูปด้วยกัน น้องขา รบกวนถ่ายรูปให้พี่กับพี่คนสวยหน่อยได้ไหมคะ ภัสราเรียกให้พนักงานร้านมาถ่ายรูปให้ สองสาวถ่ายรูปมุมนั้นมุมนี้อย่างสนุกสนาน พูดคุยกันถูกคอ จนใกล้เวลาอาหารกลางวัน ไปกันค่ะน้องบัว หาข้าวกลางวันกินกันเถอะ ใกล้เที่ยงแล้ว มีร้านไหนแนะนำบ้างคะ น้องบัวบอกทางพี่นะคะ เดี๋ยวอีกห้ากิโลเมตร พี่พัดเลี้ยวซ้ายนะคะ ร้านอาหารอยู่ติดถนนที่จอดรถกว้างขวาง อาหารมีหลากหลายมากเลยค่ะ เหนือใต้กลาง เลือกทานได้เลย และที่สำคัญอร่อยทุกอย่างค่ะ พี่อยากทานอาหารเหนือค่ะ แต่ก็ติดอาหารบ้านตัวเอง มันเผ็ดสะใจไปหมดทุกอย่าง ทานกับข้าวที่ไหนก็ไม่ถูกใจเหมือนบ้านตัวเอง เอ๊ะ แต่พี่ชอบมากเลยนะคะน้องบัวที่รีสอร์ทเขามีเมนูอาหารใต้เยอะแยะเลยค่ะ ดูว่าเจ้าของน่าจะเป็นคนใต้หรือเปล่านะคะ รสชาติก็ใต้จริงๆเลยค่ะ บัวก็ชอบทานอาหารใต้ค่ะ พ่อบัวเป็นคนใต้จังหวัดระนองค่ะ แม่เป็นคนเหนือ แต่แม่ไม่ค่อยชอบทานอาหารเหนือ ชอบอาหารใต้ และส่วนมากที่บ้านก็ทำแต่เมนูใต้ ทำให้บัวติดค่ะ งั้นมื้อนี้เราผสมนะคะ ใต้บ้างเหนือบ้าง ว่าแต่เราสองคนจะทานหมดไหมคะพี่พัด หญิงสาวพูดพลางมองอาหารที่สั่งมา แต่พี่พัดไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ บัวทานจุค่ะ ทานมื้อกลางวันอิ่มไปถึงมื้อเย็นเลย หญิงสาวพูดและยิ้มกว้าง อ้าวเหรอคะ แล้วน้องบัวแหล่งใต้ได้ไหมคะเนี่ย พี่ว่าแล้ว น้องบัวหน้าคมเข้มมาก แต่ผิวขาว แล้วก็มีเชื้อทางใต้จริงๆ กลับไปเที่ยวใต้บ้างไหมคะ เมื่อก่อนไปบ่อยค่ะ ปู่กับย่าไม่อยู่แล้ว มีลุงกับป้าแล้วก็ญาติญาติ เทศกาลปีใหม่ก็ถึงได้ไปค่ะ พูดใต้ได้นิดหน่อยค่ะพี่พัด ภาษาเหนือก็ได้ แต่ส่วนมากบ้านเราจะใช้ภาษากลางกันค่ะ ไปใต้ก็พูดใต้ อยู่ที่นี่ก็พูดเหนือ แต่ส่วนมากก็จะพูดกลางค่ะ ผู้หญิงคนนี้น่ารักสดใสเหลือเกิน จากดูการพูดคุยกับพนักงานที่ร้านกาแฟแล้ว หญิงสาวชาวเหนือ บุคลิกดี กิริยามารยาทอ่อนน้อม น่าคบหาคนนี้ต้องไม่ธรรมดาแน่ๆ มีอะไรหลายอย่างน่าสนใจทีเดียว พี่ขออนุญาตโพสต์รูปที่เราถ่ายลงกลุ่มไลน์ส่วนตัวของที่บ้าน และที่ทำงานได้ไหมคะน้องบัว ต้องขออนุญาตน้องบัวก่อนค่ะ ได้เลยค่ะพี่พัดไม่มีปัญหา โพสต์ได้เลยค่ะ ตามสบาย หญิงสาวพูดพลาง ทานข้าวกลางวันไปพลาง อาหารที่นี่รสชาติยังดีเหมือนเดิม นานแล้วที่บัวไม่ได้มาทาน ตั้งแต่ไปอยู่กรุงเทพ นานๆกลับบ้านที บัวก็คลุกอยู่แต่บ้าน อยู่กับแม่กับพ่อ กับน้องเสียมากกว่า บ้านเราไม่ชอบทานข้าวนอกบ้าน เฮ้ย น้องบัวขา มาแล้วมาแล้ว มีคนเข้ามาชมเพียบเลย ร้านกาแฟสวย คนข้างๆก็สวย นี่พี่ชายพี่เข้ามาชมคนแรกเลยนะคะเนี่ย ปกติเขาไม่ค่อยจะสนใจอะไรหรอก เขาบอกไร้สาระ เวลาเราโพสต์ไปเที่ยวตรงโน้นตรงนี้ ธรรมดาของคนบ้างานค่ะ ขึ้นมาคราวหน้า สงสัยพี่ต้องพาพนักงานขึ้นมาเที่ยวอย่างเดียวแน่ๆเลยค่ะ ทริปเที่ยวไม่เกี่ยวกับงาน ภัสราพูดไปยิ้มไปอย่างมีความสุข ยินดีเลยค่ะพี่พัฒน์มีอะไรให้บัวช่วย หรืออยากให้แนะนำอะไรก็บอกได้เลยนะคะ บัวยินดีค่ะ ฮัลโหล ว่าไงคะคุณพี่ มีอะไรด่วนคะ ทำไมโทรมาตอนนี้ ปกติไม่เห็นโทร มีปัญหาอะไรเหรอคะ เรื่องเอกสารเรียบร้อยดีค่ะ แต่เรื่องอื่น พัดว่าให้พี่ขึ้นมาดูเองดีกว่า พัดไม่ถนัด อีกสองวันก็จะกลับแล้วค่ะ น้องๆต้องทำงาน ตอนนี้เหรอคะ อยู่ที่ร้านอาหารกับน้องค่ะ เป็นยังไงคะ อาหารหน้าตาน่าทานไหม มาเหนือมาเจออาหารใต้ อร่อยมาก เหมือนอยู่บ้านเราเลย โอเคค่ะ ไว้ค่อยคุยกันนะคะ พัดทานข้าวก่อน เดี๋ยวจะโพสต์รูปอาหารสถานที่สวยๆลงเรื่อยๆนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกัน บายค่ะ หลังจากวางสายแล้ว ภัสราก็ลงรูปที่ถ่ายกับสโรชาแบบรัวๆ ให้คนทางใต้ได้อิจฉาเล่น อิ่มและอร่อยมากๆเลยค่ะน้องบัว บรรยากาศก็ดีมากๆ คราวหน้าพี่จะไม่พลาดร้านนี้แน่ๆค่ะน้องบัว เสร็จจากนี้แล้วมีไปไหนต่อไหมคะ ของพี่ก็เสร็จธุระหมดแล้ว พรุ่งนี้จะพาเด็กๆไปเที่ยว วันมะรืนพี่ก็จะกลับใต้แล้วค่ะ ไม่ค่ะพี่พัด เสร็จจากนี้แล้วบัวก็จะกลับบ้านเลยเหมือนกันค่ะ ป่านนี้แม่คงรอแล้ว บัวออกมาตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ งั้นพี่ไปส่งน้องบัว แวะเอารถที่ร้านกาแฟ และขับตามกันกลับบ้านนะคะ ทางเดียวกันอยู่แล้ว ได้เลยค่ะพี่พัด ส่งบัวหน้าร้านได้เลยนะคะ พี่พัดขับตามไปเรื่อยๆ หรือจะให้รอบัวให้นำทางก็ได้ค่ะ บัวไปเอารถแป๊บเดียว โชคดีที่ฝนไม่ตก เสื้อคลุมและหมวกกันน็อกของหญิงสาว พนักงานได้เอาไปเก็บไว้ในร้านให้แล้ว รับแบบเสร็จเรียบร้อย หญิงสาวก็สตาร์ทรถ ขับออกถนนเส้นหลัก ภัสรายังคงรอและขับรถตามหญิงสาว เพราะไม่คุ้นกับทาง เวลามาเธอก็มาตาม จี พี เอส ขากลับควรตามเจ้าบ้านดีกว่า เพราะ จี พี เอส บางทีก็พาหลงไปเหมือนกัน ข่าวก็มีให้ดูอยู่บ่อยๆ ภัสราขับตามหลังบัวไปเรื่อยๆ มองข้างหลังแบบนี้ แต่งตัวขับมอเตอร์ไซค์ มองเผินๆ ก็คิดว่าเป็นผู้ชาย ถ้าไม่ถอดหมวกก็ไม่มีใครรู้เลยว่าเป็นผู้หญิง ดูพรุงพรังเหมือนกันนะนั่น ดีที่มีสายคล้องคาดไว้ ไม่งั้นน่ากลัวจะปลิว พักเดียวก็ถึงปากทางเข้ารีสอร์ท สโรชาหยุดรถ พร้อมยกมือไหว้ภัสรา บายค่ะพี่พัฒน์ แล้วเจอกันนะคะ ดีจังเลย ขับรถตามหลังสโรชามา พามาทางลัดใกล้นิดเดียว บายค่ะน้องบัว ไว้เจอกันนะคะ ภัสราตะโกนพร้อมโบกมือให้หญิงสาวบนรถมอเตอร์ไซค์ อิ่มมากๆวันนี้ อิ่มเอมใจจังเลย คืนนี้เธอคงหลับฝันดี ภัสรามีความรู้สึกว่า แค่เวลาไม่นานที่รู้จักสโรชา เหมือนกับว่ารู้จักกันมานานมากๆ มีโอกาสเธอจะต้องพาพี่ชายเธอขึ้นมาเชียงราย ดูจากที่พี่ชายเธอเป็นคนแรกที่เข้ามาถูกใจรูปที่เธอโพสต์ลงไป แสดงว่าเขาจะต้องคิดอะไรในใจแน่ๆ ปกติเขาจะไม่สนใจอะไรเลย ทำแต่งานตลอดเวลา เธออยากให้พี่ชายเธอได้ผ่อนคลายบ้าง เพราะเขาทำงานหนักมาตลอด